สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง J Channel นะครับ ทุกท่านก็คงทราบดีนะครับว่าเราคนไทยนั้นมักจะคุ้นเคยในเรื่องของการทำเสน่ห์ยาแฝกหรือเรื่องของการฝังรูปฝังรอย แล้วก็มนตาต่างๆที่มีมาช้านานแล้วนั้นนะครับมันอยู่คู่กับคนไทยมาตลอดตั้งแต่ในสมัยโบราณจนกระทั่งทุกวันนี้หลายๆท่านนั้นก็คงยังเชื่อกันอยู่ แต่เราก็ไม่เคยรู้เลยครับว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้นั้นมันเริ่มต้นมาจากไหน และที่สำคัญคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์แล้วก็เรื่องของเวทมนต์ของคนไทยมีที่มาจากที่ไหนแล้วเราก็จะได้คำตอบจากคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องย้ำนิดนึงอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดหาข้อมูลดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกไปเริ่มกันเลยครับ คัมภีร์พระเวททางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นก็มีทั้งหมดสี่เล่มได้แก่ฤคเวท นับว่าเป็นคัมภีร์แรกในวรรณคดีพระเวท เป็นตำราทางศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับภายในนั้นก็จะกล่าวถึงบทสรรเสริญอำนาจแห่งเทวะแล้วก็ประวัติศาสตร์การสร้างโลกส่วนมากจะใช้ในพิธีการบวงสรวงเทพเจ้าต่างๆของชาวอารยัน คัมภีร์เล่มที่สองยชุรเวท เล่มนี้จะเป็นตำราเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆนะครับในการบูชาบวงสรวงเป็นคัมภีร์ที่พราหมณ์ใช้ในการประกอบพิธี คัมภีร์เล่มที่สามสามเวท สำหรับคัมภีร์นี้นะครับเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมาจากฤคเวท นำมาร้อยกลองเป็นบทสวดเนื้อหาก็จะเป็นบทสวดสรรเสริญคุณและก็อิทธิฤทธิ์ของเทวะจะใช้กันในหมู่พราหมณ์และใช้ประกอบพิธีบูชาน้ำโสม และสำหรับเรื่องราวของคลิปวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับคัมภีร์เล่มต่อไปนี้นะครับ อาถรรพเวท อาถรรพเวทนั้นจะเกี่ยวกับบทสวดที่เกี่ยวกับพิธีทางไสยศาสตร์แต่ไม่ได้จัดอยู่ในไตรเวทเพราะเกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีบูชายัญ จุดประสงค์ก็เพื่อกำจัดโรคแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นใหม่นะครับในปลายสมัยพราหมณ์เป็นคาถาอาคมมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์ สำหรับใช้ทำพิธีขับไล่เสนียดจันไรและอัปมงคลให้กลับมาเป็นสวัสดิมงคล นำความชั่วร้ายไปบังเกิดแก่ศัตรู คำว่าอาถรรพเวทมาจากคำว่า อ บวก ถารวะ บวก เวท อตัวแรกนี้จะแปลว่าไม่นะครับ คำที่สองถารวะ แปลว่าไป และเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็จะแปลได้ว่าไม่ไป หรือมั่นคง ความสำคัญของอาถรรพเวทนะครับได้มีนักวิชาการผู้หนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า อาถรรพเวทนั้นเป็นคัมภีร์ที่ทำให้เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่มีมานานของผู้คนในสมัยพระเวท พระเวททั้งสามนั้นก็คือฤคเวท ยชุรเวทและสามเวท ที่ทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับศาสนาที่เน้นการบูชายัญเพื่อให้ไปเกิดในสวรรค์เป็นความเชื่อที่ไกลไปจากโลกมนุษย์ แต่อาถรรพเวทนั้นจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันเช่นการเกิดการตายความรักครอบครัวและบ้าน วรรณะและชุมชน การเมืองการปกครองการค้าขาย คาถาอาคมกับยา ร่างกายกับโหราศาสตร์เทววิทยากับจักรวาล และยังมีการทำพิธีให้พ้นจากทุกข์ที่เกิดจากสิ่งรอบตัวเช่นการรักษาโรค ไล่ภูตผีวิญญาณที่มารบกวนการทำให้เกิดความเป็นมงคลแก่ชีวิต การทำเสน่ห์ การกำจัดศัตรูคู่อาฆาตเป็นต้นครับ พราหมณ์ที่ประกอบพิธีทางศาสนาถือว่ามีความสำคัญมากต้องฟังคำสั่งจากพราหมณ์ที่เรียกว่าวิธี พราหมณ์ที่ทำพิธีของฤคเวทนั้นเรียกว่า โหตรึ ยชุรเวทก็คือ อัทวรยุ สามเวทคือ อุทคาตรึ และอาถรรพเวทก็คือพรหมา พรหมานั้นจะรู้ทุกเวทแต่ต้องทำพิธีของตัวเองจะใช้คู่มือก็คือโคปถะพรามณะ อาถรรพเวทช่วงแรกๆนั้นนะครับก็จะเป็นพิธีที่เกี่ยวกับชนชั้นสูงนั่นก็คือพระราชาเขาใช้ในยามที่บ้านเมืองสงบและก็ยามที่บ้านเมืองเกิดศึกสงคราม ผู้แต่งอาถรรพเวทมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบคนในรายชื่อทั้งหมดแปดสิบคนนั้นพบชื่อในคัมภีร์ฤคเวทและอถรรพเวท ฤาษีอัฏฐารวาแต่งเอาไว้สองร้อยสโลกฤาษีพรหมาแต่งเอาไว้หนึ่งร้อยหนึ่งสโลก ที่เหลือก็ฤาษีตนอื่นแต่ง ผู้รวบรวมคัมภีร์อถรรพเวทคนแรกก็คือปิปลาทะ เรื่องต่างๆที่อยู่ในคัมภีร์อาถรรพเวทมีดังนี้ครับ อาถรรพเวทมียี่สิบกันหรือบทหรือตอน สรุปย่อๆดังนี้นะครับ กันที่หนึ่ง สามสิบห้าสูกตะคำว่าสูกตะนี่ก็หมายถึงบทสวดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามมันตระ สำหรับกันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาโรคการรอดพ้นจากกับดัก การทำลายพวกรากสด การมีอายุยืนการได้รับความสุข กันที่สองมีสามสิบหกสูกตะ สองร้อยเจ็ดมันตระ มันตระนี่ก็คือมนต์นะครับ สำหรับกันนี้ก็จะเกี่ยวกับการทำลายโรคการทำลายศัตรูการทำลายพยาธิและการมีอายุยั่งยืนเป็นต้น กันที่สาม มีสามสิบเอ็ดสูกตะ สองร้อยสามสิบมันตระ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เวทมนต์กับกำลังของข้าศึก การสร้างที่พักอาศัยการทำการเกษตรการเลี้ยงสัตว์การรักษาโรคแล้วก็การเลือกพระราชาเป็นต้น การที่สี่มีสี่สิบสูกตะ สามร้อยยี่สิบสี่มันตระ จะเกี่ยวกับพรหมวิทยาการรักษาพิษการทำราชาภิเษกฝนการพ้นจากความชั่วการเลี้ยงพราหมณ์เป็นต้น การที่ห้ามีสามสิบเอ็ดสูกตะและสามร้อยเจ็ดสิบหกมันตระ กันนี้จะเกี่ยวกับพรหมวิทยาการกำจัดศัตรูการรักษาพิษ รักษาโรคการป้องกันพูดผีปีศาจ การที่หกมีหนึ่งร้อยสี่สิบสองสุกตะ สี่ร้อยห้าสิบสี่มันตระ เกี่ยวกับการกำจัดศัตรูการรักษาโรคการทำให้ฝันดีการทำให้เกิดความแข็งแรงการเพิ่มผลผลิตเป็นต้น การที่เจ็ดมีหนึ่งร้อยสิบแปดสุกตะ สองร้อยแปดสิบหกมันตระเกี่ยวกับอาตมาก็คือตัวพราหมณ์เองแล้วก็วันปูรณิมาหรือวันเพ็ญ การทำลายศัตรูการทำลายความชั่วเป็นต้น การที่แปดมีสิบสูกตะสองร้อยเก้าสิบสามมันตระจะเกี่ยวกับเรื่องของการมีอายุยั่งยืนการทำลายศัตรูแก้วมณีกำไลมืออันนี้คือใช้ปลุกเสกเพื่อการป้องกันตัวเป็นต้น การที่เก้ามีสิบสูกตะ สามร้อยสิบสามมันตระจะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำผึ้งการงานที่พักปัญเจาธนะอันนี้ก็คือข้าวห้าชนิดแพะการต้อนรับแขกการรักษาอาการเจ็บป่วยอาตมาอันนี้ก็หมายถึงว่าการรักษาใช้ในการรักษาตนเองเป็นต้นนะครับ การที่สิบมีสิบสูกตะสามร้อยห้าสิบมันตระเป็นการป้องกันพูดผีพรหมวิทยาสีของแก้วมณีต่างๆการป้องกันพิษงูการได้รับชัยชนะการผูกแก้วมณีเป็นต้น การที่สิบเอ็ดมีสิบสูกตะสามร้อยห้าสิบมันตระเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารของพราหมณ์การเลี้ยงพราหมณ์พระรุทระ ปราณะพรหมจรรย์การพ้นจากบาปการทำลายศัตรูเป็นต้น การที่สิบสองมีห้าสูกตะ สามร้อยสี่มันตระ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินอาหารสำหรับสวรรค์เป็นต้น การที่สิบสามมีเก้าสูกตะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดมันตระ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าสูงสุด การที่สิบสี่มีสองสูกตะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามันตระ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีการแต่งงาน กันที่สิบห้ามีสิบแปดสูกตะ สองร้อยสามสิบมันตระ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่เกิดในวรรณพราหมณ์แต่ไม่ได้ทำพิธีคล้องด้ายศักดิ์สิทธิ์ กันที่สิบหกมีเก้าสูกตะ หนึ่งร้อยสามมันตระ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพ้นทุกข์ การที่สิบเจ็ด มีหนึ่งสูกตะ สามสิบมันตระ และก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอพรให้เกิดความร่ำรวย การที่สิบแปด มีสี่สูกตะ สองพันแปดร้อยแปดสิบสามมันตระ จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำการบูชายัญแก่บรรพบุรุษ กันที่สิบเก้ามีสิบสองสูกตะ สี่ร้อยห้าสิบสามมันตระ เกี่ยวกับการทำพิธีบูชายัญปุรุษ สูกตะ นักขัตระ ชนิดของแก้วมณี ฉัน การแบ่งอถรรพเวท การงาน เวลา เป็นต้นครับ กันที่ยี่สิบกันสุดท้าย มีหนึ่งร้อยสี่สิบสามสูกตะ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด มันตระ เกี่ยวกับพิธีบูชายัญน้ำโสม และเรื่องราวส่วนใหญ่นั้นจะเกี่ยวกับพระอินทร์ซึ่งมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สูกตะ เกี่ยวกับเรื่องของพระราชา แล้วก็การครองราชย์ของพระราชาที่เสื่อมอำนาจลงเป็นต้น เวทมนต์ต่างๆที่ใช้ในอาถรรพเวทนะครับ อาถรรพเวทสังหิตา มีชื่อเดิมว่าอัทรวังคีรัต อันนี้หมายถึงเวทมนต์ที่ใช้ในทางที่เป็นมงคลหรืออัทรวะ เช่น การรักษาโรคภัย การทำลายพิษ การทำให้เกิดความสุขความสงบ กับเวทมนต์ดำ นั่นก็คืออังคีรัต เกี่ยวข้องกับการทำให้ชนะศัตรู การทำลายศัตรู การทำลายพูดผีปีศาจเป็นต้น มันตระหรือมนต์ที่มีใช้กำจัดศัตรูในช่วงแรกๆนะครับ จะใช้กับคนวรรณกษัตริย์ เวลาออกรบ พราหมณ์จะทำพิธีสวดมันตระเพื่อความเป็นมงคล กำหนดฤกษ์กำหนดยาม แล้วก็ท่องมนต์ที่อาวุธ ต่อมาใช้กับบุคคลสามัญทั่วไปในการกำจัดศัตรู ซึ่งก็มีทั้งสูตร สตรี พราหมณ์ ซึ่งในคัมภีร์อถรรพเวทนี้ มีการใช้เวทมนต์มากมาย และเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์ต่างๆ ถึงทุกวันนี้ด้วยครับ ในอาถรรพเวทนั้นมีการพูดถึงการใช้เวทมนต์อยู่สี่ประเภทก็คือ หนึ่ง อังคีรัส ซึ่งท่านฤาษีอังคีรัสเป็นผู้บอก สอง อาสุรี เป็นเวทมนต์ที่ทำโดยพวกอสูรหรือพวกรากสด สาม สวยมกฤต วิธีที่คิดด้วยความรู้ของตัวเอง สี่ สี่ วิธีที่นำมาจากที่อื่น ที่ใดที่มีคนใช้กันแล้วก็ได้ผล ผู้คนก็จะไปศึกษาแล้วก็นำมาใช้ เริ่มแรกก็มีไม่กี่วิธี การต่อมากลายเป็นหลายร้อยจนถึงพันวิธี ซึ่งก็มีการใช้เวทมนต์อีกวิธีหนึ่งด้วยเหมือนกัน คือการสร้างหุ่น เช่น สามารถใช้เวทมนต์กับหุ่นที่ทำขึ้นมาแทนตัว และร่ายเวทกำกับ เท่านี้ก็จะสามารถทำลายผู้ที่ถูกทำหุ่นขึ้นมาแทนตัวได้ครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการกล่าวนามของผู้ที่ต้องการทำ แล้วก็กำกับด้วยเวทมนต์ที่ผ้าหรือที่ข้าว แล้วทำพิธีบูชายัญ ผู้ที่ถูกกล่าวนามก็จะถึงแก่ความตาย หรือบางทีก็ไปทำกับผู้ที่ไม่มีความผิด ผลจากการทำลายที่เกิดจากเวทมนต์ คือถ้าทำใส่มนุษย์ ก็จะทำให้เป็นโรค หรือทำให้ตาย ทำสัตว์เลี้ยงให้ป่วยไม่ให้ให้นม และก็เนื้อ หรือทำกับที่นา ทำให้ไม่ให้เกิดผลิตผล เขาก็บอกวิธีป้องกันจากการทำเวทมนต์ด้วยนะครับ ในการป้องกันอาจจะนำแก้วมณีมาป้องกัน ก็คือพวกพลอยนี่แหละครับ ศาสตร์ที่ว่าด้วยพลอยอันนั้นกันเรื่องนี้ พลอยสีนี้กันในเรื่องนั้น อะไรทำนองเนี้ยนะครับ หรือมีผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของมนต์มาทำลายเวทมนต์หรือคำสาปนั้น การป้องกันมีอยู่สี่ประเภทก็คือ หนึ่ง การใช้ยา สอง การใช้กำลังความรู้เป็นพลังใจและอำนาจของความคิด สาม การร่ายมนต์ สี่ การพรมน้ำโดยฤาษี แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สูง ประพฤติตัวเป็นผู้ที่อยู่ในความซื่อสัตย์และมีศีลมีธรรม และไม่ทำความผิดบาป อำนาจของเวทมนต์ก็จะใช้กับคนเหล่านี้ไม่ได้ผล อิทธิพลของอาถรรพเวทในศาสนาพุทธ เรื่องของเวทมนต์คาถานั้นเกิดก่อนศาสนาพุทธ เพราะเราพบในคัมภีร์อถรรพเวท ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์ทั้งหลาย หรืออาจจะเกิดก่อนหน้านั้นก็ได้ เพราะถือว่าเป็นความเชื่อของชนดั้งเดิมของอินเดีย พวกทราวิเดียน ในศาสนาพุทธนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ภิกษุสงฆ์ยึดมั่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะท่านถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา แล้วก็ไม่เป็นหนทางไปสู่พระนิพพาน มีการห้ามสงฆ์ในวินัยบัญญัติ ไม่ให้พระสาวกอวดอุตริมนุษยธรรม หลอกลวงหรือแสดงอิทธิฤทธิ์แข่งกับลัทธิอื่น แต่กระนั้นก็ยังมีเหตุการณ์หลายครั้งที่นำไปสู่สิ่งที่เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ เช่น ในสมัยที่พระพุทธองค์นั้นยังทรงมีพระชนอยู่ พระองค์ได้ให้พระภิกษุสวดมนต์ให้เทวดาภูตผีปีศาจที่มารบกวนให้รักใคร่ด้วยการสวดกรณียเมตตาปริต และทรงสวดโพชงคปริตให้เหล่าพระมหาสาวกฟังเมื่อเกิดอาพาธหรือให้พระสาวกสวดถวายทรงสดับบ้าง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์ในพุทธศาสนา ในบรรดาเวทมนต์ทั้งหลายที่ถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนากำจัดความชั่วร้ายทั้งหลายและสิ่งไม่เป็นมงคลปัดเป่าพยันอันตรายต่างๆที่เกิดจากธรรมชาติจากภูตผีจากมนุษย์จากสัตว์ร้ายแล้วก็ดลบันดาลให้มีความสุขพ้นจากความทุกข์ก็คือพระปริตรมีสัตตปริตรหรือเจ็ดตำนานและทวาทศปริตรหรือสิบสองตำนานเป็นต้น มีความเชื่อกันว่าพระปริตรนั้นมาจากคำว่ารักสมนในอาถรรพเวท พระปริตรที่เก่าแก่ที่สุดแต่งในพุทธศตวรรษที่ห้ามีหกปริตรก็คือขันธปริตรสุวัตถิปริตรโมรปริตรทชัคคปริตรอาถานาติยปริตร องคุลิมาลปริตร การใช้พระปริตรนั้นนะครับ เกิดขึ้นเมื่อเกิดทุพพิกภัยและโรคระบาดในลังกาสมัยพระเจ้าอุปติสสะที่หนึ่งผู้ปกครองเมืองลังกาช่วงปีพุทธศักราช เก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยห้าสิบสาม ทรงให้หล่อพระพุทธรูปปางอุ้มบาทและให้นำเอาน้ำมาใส่ให้พระภิกษุสวดรัตนสูตรแล้วพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปตามท้องถนน เกิดฝนหาใหญ่ตกลงทำให้ความวิบัติจากโรคภัยและทุพพิกภัยหายไปได้ด้วยครับ คำว่าปริตรมาจากคำว่าปริบวกตา หรือตาแปลว่าการคุ้มครองรักษา ตำนานมาจากคำว่าตานแปลว่าการป้องกันการต้านทาน แล้วก็แผงเป็นตำนานหรือตำนานซึ่งมาใช้เป็นเจ็ดตำนานและสิบสองตำนาน เจ็ดตำนานหรือจุลราชปริตรได้แก่ หนึ่ง มงคลสูตร สอง รัตนปริตร สาม กรณียเมตตปริตร สี่ ขันธปริตร ห้า โมรปริตร หก ทชัคคปริตร เจ็ด อาถานาติยปริตรซึ่งบางครั้งก็นำเอาองคุลิมาลปริตรมาแทน สิบสอง ตำนานหรือมหาราชปริตรได้แก่ หนึ่ง มงคลสูตร สอง รัตนปริตร สาม กรณียเมตตาปริตร สี่ ขันธปริตร ห้า โมรปริตร หก วัฏกปริตร เจ็ด ทชัคคปริตร แปด อาถานาติยปริตร เก้า องคุลิมาลปริตร สิบ โพชงคปริตร สิบเอ็ด อภัยปริตร สิบสอง ชยปริตร เรื่องของความเชื่อเรื่องเวทมนต์ของคนไทยนะครับ คนไทยในสมัยดั้งเดิมก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามานั้นก็มีการนับถือผีให้ผีเป็นผู้คุ้มครอง ตัวอย่างจากหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมีความว่า ในกรุงสุโขทัยมีพระขพุงผี คนมอญก็จะนับถือผีที่มีประโยชน์ หรือนับถือสัตว์สิ่งของในธรรมชาติที่ให้คุณ กระทั่งเมื่อศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนาเข้ามา ก็ปรับตัวผสมกลมกลืนเป็นแบบไทยๆ อย่างเช่น วัดแขกที่สีลมนั้นนะครับ เป็นวัดฮินดู นับถือพระแม่อุมาเทวี ในช่วงระยะแรกวัดนี้ก็สร้างเพื่อให้คนอินเดียใต้ โดยเฉพาะชาวทมิฬที่ได้เข้ามาอยู่ในไทย ได้ทำการบูชา ต่อมาก็ได้เปิดให้คนภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนจีน เข้าไปร่วมบูชาด้วยได้ และที่สำคัญก็ยังมีการนำพระพุทธรูปไปตั้งผสมกับเทพเจ้าทางฮินดูด้วยครับ ซึ่งก็เท่ากับเป็นการปรับตัวให้เข้ากับความเชื่อของคนไทย เพราะพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่ได้รับการต้อนรับจากคนไทยเป็นอย่างมาก ความเชื่อในเรื่องเวทมนต์จึงเป็นแบบพุทธมากกว่าแบบฮินดู ซึ่งใช้ภาษาสันสกฤต แต่ถ้าเป็นแบบพุทธบริสุทธิ์ คือการสวดพระปริตรจะเป็นภาษาบาลีล้วนๆ ครั้งแรกจะเป็นพระภิกษุเท่านั้นที่สวด เพราะว่าเป็นผู้ที่รู้ภาษาบาลี และเนื่องจากภาษาบาลีที่พระใช้สวดนั้น มันยาวเกินไป ซึ่งจะยากแก่การจดจำ จึงมีการนำคำย่อมาท่องจำ ถือว่าเป็นหัวใจบ้าง เช่น คาถาลงว่านและขมิ้น ว่า สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ คาถาพระไตรสรณคม ว่า สะ คะ คะ คะนะ ภุ หรือบางทีผู้ที่รู้ภาษาบาลีก็แต่งขึ้นมาเองก็มีครับ ต่อมาชาวบ้านหรือหมอยา หมอผี ก็ได้นำมนต์เหล่านี้ที่ได้นำมาจากภาษาบาลีหรือสันสกฤตบ้าง แล้วก็นำเอามาผสมกัน แล้วได้นำมาใช้เช่นคำว่า โอม มักจะใช้นำหน้าคาถาอาคมเสมอ เพราะถือกันว่าเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ ในอินเดียก็มีความเชื่อเกี่ยวกับคาถาอาคมที่เป็นภาษาผสมนะครับ ระหว่างภาษาชั้นสูงกับภาษาชาวบ้านเช่นกัน คนไทยมีความฉลาดก็จะใช้คำผสมกันหลายภาษาจนเกิดเป็นมนต์ และการจะนำไปใช้ให้ได้ผลสำลิดได้ดี ผู้ท่องมนต์จะต้องท่องเป็นพันถึงแสนครั้งเลยครับ มนต์ที่ใช้กันแบบชาวบ้านใช้โดยการผสมคำยกตัวอย่างดังนี้นะครับ เช่น คาถาเสน่ห์น้ำมัน นะมะปะกา ปลายชี้ฟ้า โคนตำดิน กินถึงท้อง ต้องถึงไส้ บ่เห็นหน้ากู อยู่บ่ได้ ฮ้องไห้แล่นหากู โอมสหมติ คาถาหายตัว โอมเทวา มหาสหา มนัสสาติ มหาเพิก มหามิตร ปิดทุกทวาร ณมิให้เห็น โม นั่งอยู่ ยะสูญหาย พุทธป้อง กันสูญหาย การใช้เวทมนต์คาถาขึ้นอยู่กับความเชื่อของผู้ที่ใช้ และเลื่อมใสศรัทธาในบุคคลที่ใช้แล้วได้ผล บางคนใช้ตามผู้อื่นที่เล่าให้ฟัง บางคนแค่อยากลอง การใช้เวทมนต์นั้นจะมีผลหรือไม่ กล่าวไว้ข้างต้นแล้วครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนไม่ให้ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่ใช่หนทางของการหลุดพ้นที่แท้จริง เป็นเพียงแค่ขจัดความทุกข์ที่เกิดจากกาย เช่น ทุกข์จากโรคภัย ทุกข์จากการเบียดเบียนของผู้อื่น หรือเป็นไปตามความอยาก ความโกรธ ความหลง ถือว่าเป็นวิชาชั้นต่ำ ไม่ใช่ชั้นสูง ก็จบลงไปนะครับ สำหรับเรื่องราวของตำนานเวทมนต์ต่างๆ แล้วก็การทำเสน่ห์ยาแฝดฝังรูปฝังรอย อันนี้มีที่มาจากอาถรรพเวท คัมภีร์ฉบับหนึ่งของทางฮินดู ก็หวังว่าท่านจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ข้อมูลผิดพลาดประการใด ผู้จัดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปของทางช่อง ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม หรือถ้าท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้ ท่านก็สามารถที่จะเม้นเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยครับ ผู้จัดจะเข้าไปอ่านทุกๆเม้นเลยครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบ และสวัสดีครับ